ศรีวลี
เยอะเลยเนี่ยมีพระหลายองค์หลายปางที่ท่านได้สักการะบูชากัน
โอ้โห ครับ
นะและจะมีนี่นะใครทำบุญนี่เดี๋ยวนะยังไงนะทำอะไรถึงจะได้ครับท่าน100จะได้นี่เลยนี่
โอ้
ใส่เลยจ้าเดี๋ยวพระคุณท่านครับ ยังไงข้อมูล
ไป นาไปอนุโมทนาบุญ
ไปอนุโมทนาเอาไว้ไหนจ้า
โอ้อันนี้โฉนดที่ดินครับ
นี่เลยครับ สาธุ โอ้
โอ้โห100 บาท
โมทนาด้วยนะครับ
ครับผม พบกันแน่นอนนะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงเนาะ
จ้า
มาการันตีว่าเรามากันแน่นอนศิลปินที่จะมอบความสุขให้กับท่านค่ำคืนนี้
เดี๋ยวจะร้องเพลงใหม่ให้ฟังแต่งโดยพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณตามหาเมียเด็ก
อ๋อพี่ท็อปมีเพลงใหม่เหรอ
มีเพลงใหม่มาด้วย
เห็นเขาบอกยอดไลค์ตอนนี้กำลังแห่แฟนเพลงแฟนคลับนี่
ครับ
ให้กำลังใจกัน
จะก็จะ300,000แล้วนะเนี่ย
เพราะว่าอยู่ในช่องของสมาคมนักร้องลูกทุ่งด้วย
เดี๋ยวจะ sample ให้ฟัง นั่งคอยท่า ภรรยาเมียเด็ก เธอบอกจะไป ซื้อเค้กร้านเจ๊เล็กปากซอย ไปนานแล้วนะ ป่าก็ยังมา คอย อาจไปลงซอยปล่อยป่าคอยเดียวได้ ท่อนแรก
เด็กมันอ่อน อดใจอ่อนไม่ไหว
เพลงใหม่ของลูก
อุตส่าห์แข็งใจ ยังเพลอไป กับเด็ก ขาวเหมือนนุ่นแถมยังหุ่นถูกสเปค
เชิญครับ
เลยต้องเสียค่าเด็กตัวเล็กๆ
เนื้อ อ่อน
เด็กมันอ้อนกลับตามหาเมียเด็ก
ของรุ่งสุริยาเขาเด็กมันอ่อน
จ้ะ
แต่งโดยครูไพบูลย์ขันทอง
อยู่ในโครงการ สืบสานสร้างสรรค์
สืบสาน งานเพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
ของผมตามหาเมียเด็กแต่งโดยพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ
ครับของผมเด็กมันอ้อนนะครับแต่งโดยครูไพฑูรย์ขันทอง
ฝากดูด้วยวันนี้เอามาร้องให้ฟังบนเวที
จ้า
ยังไงก็ไปให้กำลังใจกันด้วยนะตอนนี้พอเรามาถึงนี่นะโอ้ยคนเดินรถติดกันยาวเลย
โอ
นะ
้
คนเต็มวัดหมดแต่ไปดูที่เวที
ครับ
ประมาณสัก20 คนเห็นจะได้แต่ว่ายังไม่ได้เวลาร้องไง แล้วก็หวังว่าพอถึงเวลาร้องอาจจะมีสัก40-50 คน
400-500
โอ้400-500
4-5,000ก็เป็นไปได้
อย่างนั้นเชียว้
โอ
ครับเรียนเชิญจะถ่ายรูปได้เลยจ้า นะครับ
ผู้จัดการพี่เหลียวบอกแล้ว
ฮะ
เรามา ยืนยันการันตีว่าเรามาแน่นอน
มาสิ
ครับ แล้วเสร็จแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับทำบุญตรงนี้กันเสร็จแล้วนะครับถึงเวลาที่วงเปิดทำการแสดงก็นะครับไปร่วมสนุกกันที่เวทีใหญ่ได้
เรามา ไปให้กำลังใจกันด้วย
เวทีรำวงแต่ว่าวันนี้ฟังทั้งเพลงลูกทุ่งแท้ๆลูกทุ่งแบบแหล่ ลำวง
อะไรอ่ะ
แสดงว่ามันต้องสนุกแน่ ถ้าพี่เขาบอก สนุกแน่ๆครับแบบนี้ ไม่ต้องกลัว
จ้า
ครับ
สนุกแน่นอน
จ้า
ไม่ใช่มีเฉพาะเราสองคนนะ มีนักร้องประจำทีมงานย้อนยุคเขาก็มาด้วย
มาด้วย
มีแดนเซอร์มีนางรำเขาก็มาด้วย
ครับ
นักดน